คุยกันหน้าสดกันมาตั้งนาน พี่มิ้นทำงานค่ะ สูหุยสูหุยแปลว่าลุงลัง ยังไม่ได้นอนเลย ไม่ใส่ฟิลเตอร์สวย ขอบคุณนะคะ <laughs> เสียงเป็นอะไรอีกอะ สวัสดีค่ะ พี่พลอยสวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ย ไปเที่ยวไหนกันบ้างเนี่ย รายงานตัวมาสิ เผื่อจะตามไป ดีใจข้ามปีพร้อมกับกวางกับมิ้นอีกปีแล้ว ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันเป็นอีกปีหนึ่งนะคะ แปลว่าลุงลังมาก ตะกี้นึกว่าใส่ฟิลเตอร์เด็ก พี่ลืมใส่ฟิลเตอร์พี่ขอโทษ ใช่ค่ะ อยู่บ้านพี่มิ้น อยู่บ้านพี่มิ้นกันหรอ <laughs> อยู่ใต้เตียงใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ พี่มิ้นทำงานค่ะ ชอบรอยยิ้มพี่กวางในคลิปพี่มิ้น พี่ยิ้มเหมือนไม่เหมือนกันสักคลิปอะ พี่ก็งงอยู่ นั่งรถ กลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะคะ ติดตามมา6 เดือนแล้ว ขอบคุณค่ะ ครึ่งปีแล้วที่รู้จักกัน อยู่ข้างๆกับพี่ จะบ้าแล้ว อยู่แพ้ มีคนอยู่แถวน่านไหมคะ ไปสนามช้างค่ะ ไปไหม โอ้ยอยู่แถวบ้านแม่ส้มเลย สวัสดีพี่ยองค่ะ ติดตาม1 ปีแล้ว โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ บุรีรัมย์ สุดยอด เดี๋ยวแม่ก็มาหานะคะ ประมาณ เดี๋ยวปันจะได้กลับคอนหวันอีกทีประมาณวันที่8 แต่ว่ารอบนี้กลับกับแม่ส้ม สามารถดักเจอที่ตัวเมืองคอนหวันได้ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ส้มจอด <laughs> ให้แม่ส้มจอดนะคะ เอาขนมมาล่อนะคะ ถึงจะจอดนะคะ เที่ยวเที่ยวอยู่หัวหิน ถิ่นมีหอย เพชรบูรณ์ สวัสดีน้องป๊อปค่ะ วันนี้วัน ครบติดตามmiranpan 1 ปี โอ้ยขอบคุณนะคะ อยู่โรงพยาบาล เอา คือไปนอนเล่นที่นั่นค่ะ หายไวๆนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ ปีใหม่นี้อันตรายมากๆ save ได้ save นะทุกคน แสดงว่าหลายๆคนมาติดตามพี่กวางกับพี่มิ้นช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่าน้ำมัน ขอบคุณค่าข้าว ค่าอาหารนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่แบบว่า สนับสนุนการเดินทางตลอดเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ อาบน้ำแล้ว ไม่ได้หยุดงานเหมือนพี่มิ้นเลย รอพี่ปันมาบุรีรัมย์ ได้ดิ1 ปีแล้ว เรานี่อยู่ด้วยกันนานกว่าแฟนอีกนะนี่ <laughs> ล้างหน้ายังล้างแล้ว แปรงฟันหรือยัง แปรงฟันแล้ว จะ2 ปีแล้วครับตั้งแต่สมัยคู่จิ้น เชื่อป่ะว่าอยากลงคลิปที่แบบ สวัสดีนี่เราเองชื่อกวาง ส่วนนี่มิลันเพื่อนสนิทของเรา <laughs> อยากลงคลิปตั้งแต่สมัยที่แบบเป็นคู่จิ้นอะ ที่แบบ เป็นแฟนเดย์อะไรเงี้ยเล่าเรื่องราว EP 1 EP 2อะไรเงี้ยลงอะ แต่คือเราไม่สามารถที่จะทำเสียงให้น่าฟังได้ รู้สึกเหมือนอะไรติดปาก ลงเลย บางคนก็แบบมาติดตามในช่วงที่แบบ เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูซ้ายดูขวานิดหน่อย อยากดูค่ะ เพราะว่าบางคนไม่ค่อยรู้ดีเทลว่าแบบ ทำไมถึงมีคนติดตาม เหมือนแบบมีคนมาเม้นถามในคลิป FC ว่าสองคนนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นอะไรกัน เขาเป็นคู่จิ้น เขาเป็นเพื่อนหรือเขาเป็นอะไร 200 ปีแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยา ไปอยู่ที่อื่นได้ไหม <laughs> ช่างไฟยังไม่มา อยากดูค่ะ ตั้งแต่ติดตามน้องทั้งสอง ไม่ได้ดูละครหลังข่าวเลย <laughs> ขอโทษนะคะ ที่ทำให้แบบว่า ละครและข่าวเรตติ้งตกเพราะว่าขาดคนดูไป1 คน เอ็นดูมองซ้ายมองขวา สมัยนั้น FC จิ้นหนักมาก เราจะต้องทำแล้วแหละ เราจะต้องแบบ ตืดแชะ นี่เราเอง กวางปณสอนและนี่เพื่อนของเราชื่อมินมิลัน หลายๆคนถามว่าเราสองคนสนิทกันได้ยังไงอะไรเงี้ย <laughs> เราสองคนคือคู่กัดกัน แย่งกันจีบสาวตลอดเว ไปไหนก็ตีกันตลอด สมัยนั้นคือดีนะ คือแบบไม่ต้องเกรงใจกันอะ จะด่าก็ด่า ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube อีกเลยเพราะว่าเราอะ เหมือนแบบ เราอะไม่ได้ช่องทางหาเงินและรายได้จากช่องนั้นเลย ถึงแม้ว่าเราจะได้จดหมายจาก YouTube มาแล้วก็ตาม แล้วเราก็ด้วยความที่เราฉลาดน้อย ไม่ได้โง่นะ ฉลาดน้อย แล้วเราก็กรอกแบบ เลขบัญชีอะไรไม่เป็นเลย ตรงไหนก็ไม่รู้ เราก็เลย ไม่เป็นไรหรอกเราก็มาไลฟ์สดนี้แหละ ก็ ช่องทางทำมาหากินก็สติกเกอร์จากเด็กๆนะคะดอกกุหลาบ1ดอกจากน้องเมย์นะคะอะไรเงี้ย ไปแล้วนะโอเคค่ะไปไหนก็ไม่รู้แต่โอเคไปก่อน ดูน้องๆ2คนแล้วมีรอยยิ้มขอบพระคุณมากๆค่ะ รูปน่ารักมากเลยนะ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์และดอกกุหลาบหลายๆดอก พี่กวางพี่มิ้นรู้จักกันได้ยังไงรู้จักกันได้จาก พี่กวางอะรู้จักพี่มิ้นจาก TikTok นี่แหละเคยเห็นคลิปคู่บ้างเคยเห็นคลิปเดี่ยวเคยเห็น คุ้นๆหน้าบ้างอะไรเงี้ยแล้วนางอะก็เป็นเพื่อนในเฟซพี่ปานเอ้ยไม่ใช่เป็นเพื่อนร่วมเพื่อนกับ ในเฟซพี่ปันแล้วมันก็เด้งขึ้นมาว่าบุคคลที่คุณอาจรู้จักอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเฮ้ยทำไมคนนี้แบบหน้าคุ้นๆเราก็เลยแบบเข้าไปดู พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบ ใช่ปะวะ <laughs> ใช่เฟซจริงหรือเปล่า ต่างคนก็ต่างแบบกลัวเป็นเฟซปลอมทั้งคู่อะ ยังไม่ได้กินข้าวค่ะเดี๋ยวกินข้าว แม่กินข้าวละ แม่กับพ่อกินข้าวแล้ว นั่นแหละค่ะเริ่มเรื่องมาจาก นั้นเลยแล้วพี่ปันก็เลยคิดว่าน่าจะใช่พี่มิ้นแหละ แต่ไม่ค่อยรู้จักเขาหรอก <laughs> ไม่รู้จักเลยคิดแค่ว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับคนเนี้ยฉันอยาก add เฟซไป ปกติไม่ค่อย add เฟซใคร เราก็ด้วยความที่เรากลัวเสียเชิงอะ ก็ add เฟซไปแล้วก็ต้องทักไปบอกให้เขารับ add ด้วย ไม่งั้นมันจะเสียเชิง เสืออย่างเรามากๆเลย ก็เลยบอกว่าขอโทษนะรับ add เราหน่อยอะไรประมาณเนี้ย รับ add หน่อยครับอะไรเงี้ย พี่มิ้นก็แบบเฟซปลอมปะวะ ซึ่งตอนนั้นคนติดตามพี่ปันก็เริ่มหลักหมื่นแล้วล่ะ ประมาณ6กี่หมื่นไม่รู้อะไม่รู้ กี่หมื่นกี่แสนนี่แหละจำไม่ได้กี่หมื่นไม่รู้ แล้วนางก็แบบเคยเห็นเรา นางก็เลยมาส่องว่าแบบใช่เฟซจริงไหมพอรู้ว่าเป็นเฟซจริงนางก็แบบ ก็ดีใจ ที่นางเล่านะเท่าที่นางเล่าประมาณนี้ สวัสดีส่งท้ายปีจ้าสวัสดีค่ะดูน้องสองคนมีความสุขยิ้มตลอดถึงกำแพงตอนไหนเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย พี่มิ้นบอกว่าจีบพี่กวาง คือพี่เข้าใจว่าเขาพูดเล่น เข้าใจว่าเขาแบบ ก็มาหยอดมาอะไรเงี้ยแบบปั่นกระแสให้เป็นคู่จิ้นหรือเปล่า เราไม่ได้รู้ว่าเขาแบบจริงจัง ถึงขั้นไปสืบประวัติเรา ติด เมื่อแต่ก่อนติดเหล้าตอนนี้ติดmiranpanขอบคุณนะคะ ชอบดูคู่นี้ชอบคู่นี้ใช่ไหมน่ารักดีขอบคุณค่ะ เมื่อก่อนอาจจะมีอะไรที่แบบหวือหวาที่ทำให้ทุกคนติดตามเนื่องจากตอนนั้นเริ่มรู้จักกันแรกๆพี่ปันพูดไม่ทันพี่มิ้นเหมือนทุกวันนี้นั่นแหละ เหมือนพี่เคยกดเข้าไปส่องน้องๆก่อนจะติดตาม เมื่อก่อนพี่มิ้นบอกพี่ปันขึ้นฟีดเยอะมาก ขึ้นฟีดเยอะมากเพราะตอนนั้นนะไม่มีอะไรทำ ก็ลงแต่ TikTok เล่นแต่ TikTok ทำคลิปทำคอนเทนต์นึกอะไรได้ก็อยากทำเห็นคลิปคนจีนเห็นคลิปอะไรเงี้ยเราก็อยากทำแบบนี้เราก็ไปทำคอนเทนต์เขา ที่แบบแปลงร่าง ที่แบบ จากแบบนี้จากลุคนี้เปลี่ยนเป็นลุคนี้อะไรเงี้ยต้องไปหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนต้องใช้คอนเทนต์แต่ละวันแต่ละวันที่ทำอ่ะ รู้สึกแฮปปี้กับการมีคอนเทนต์มากๆเลย แล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงว่า คนติดตามเราอ่ะ ไม่เข้าใจหรอก FC คืออะไร เพราะพี่สองคนนี้ชอบรักขอบคุณค่ะ ชื่อลีโอใช่ไหมคะ6 เดือนแล้ว ฟังลองแต่งดูค่ะ มันแต่งได้แต่มันไม่มั่นใจเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันไม่ใช่แบบ <laughs> เขินบอกไม่ถูก FC ใหม่ สวัสดีค่ะ แม่พี่มินทำอะไรให้กิน ไม่รู้เลยแต่ตอนนี้ย่างหนูกันอยู่ เต้นสักเพลง โอ้ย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  ลุคไหนก็ลงกำแพงไม่หนาวค่ะพี่เจอ คลิปตอนดูเอ็ดเสื้อแดงในตำนาน คือพี่มิ้นน่ะขออนุญาตดูเอ็ดคลิปตอนแรกที่ติดตามเนาะที่เป็นเพื่อนกันในเฟซแหละ ที่พี่ปันแอดไปแล้วนางก็ขออนุญาตดูเอ็ดคลิปได้ไหม เราก็ไม่เข้าใจอะไรคือดูเอ็ดคลิป พอนะนี่ก็เออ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 ออไปก่อน แล้วพอเห็นนางดูเอ็ดคลิปก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วอันนี้คือคำว่าดูเอ็ดคลิป <laughs> ก็เลยไปดูเอ็ดกับ ก็เฉยๆแต่พอคลิปคู่ลงสองคนติดตามแล้วมีนะ ขอบคุณค่ะ พี่กวางจ๋า FC ใหม่ไม่ใช่แล้วค่ะพี่ออฟไม่ใหม่แล้วนะคะ บ่ใหม่ละเด้อ ได้ดูแค่นี้ก็มีกำลังใจทำงานแล้ว ทำงานอยู่ใช่ไหม FC การสวัสดีค่ะน้องต่ายน้องต่ายอยู่ วังน้ำเขียวใช่ไหม ตอนเนี้ย เห็นป๊อกกันใหญ่เลยนะ FC โคราช เต้นโอน20ก็ยังดีกว่าได้หนมปี๊บอะ เต้นจนเอวเคล็ดเอวจะหักได้หนมปี๊บ ชัยนาท อยู่ใกล้ๆเลย ติดตามจากคลิปดอกทานตะวัน แสดงว่าเราไม่รู้ดีเทลก่อนที่จะมาเป็นดอกทานตะวันมันยากมากเลยนะ กว่าจะมาเป็นทานตะวันได้เนี่ย รักพี่มากๆรักมากๆขอบคุณค่ะ From Indonesia สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่โอเค FC อุบลสุโขทัยโอ้สุโขทัยอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้หาทางออกว่า miranpan ไม่ได้แล้ว คุณแม่จุ๊บ สบายดี สมุทรปราการ เมื่อคืนนอนน้อยมากเลยพี่มินสะดุ้งอะไรก็ไม่รู้ เหมือนนางฝันอะไรก็ไม่รู้ เล่าเรื่องที่มาก้อนเมฆทานตะวันให้ฟังหน่อย ให้เล่าตอนนี้อ่ะ ภาษาไทยใหญ่เหรอ ผักกวางตุ้งค่ะชื่อกวางตุ้งยืนงงอยู่กลางทุ่งชอบกินผักบุ้งแล้วก็ผักกาด นอนน้อยทำอะไรก่อนไม่ได้ทำอะไรเลย ก้อนเมฆข้างตะวัน เป็นดอกทานตะวันที่แบบว่ามองแต่พระอาทิตย์ แต่พอได้พระอาทิตย์มาเป็นแฟนเลยขึ้นมาเป็นก้อนเมฆข้างตะวัน จบ พูดทำไมว่าแบบว่าตำนานยาวนาน พูดได้แค่ว่าแค่นี้แหละจบ เล่าเรื่องย่อไงเล่าสั้นๆจะได้เข้าใจ เข้าใจง่าย ไม่เอา ไปกินข้าวดิ เอ้า ไม่มีกาแฟกินนะ ไม่มีกาแฟกินนะ ทำไมแกต้องหลบเสียงด้วยอะ รอกินหนูเหรอ <laughs> เรื่องต้นไม้ทำไมไม่เล่าย่อๆ
แต่ถ้าไป
<laughs> มันเป็นตำนาน ปีที่2จะได้เขาดาว
ไปไหน เที่ยวแรกเที่ยวนี่แหละทั้งวันน่ะเก็บของไปหมด
มาคนเดียว ใครบอกมาอะไรหลายคนไม่มี คนเดียวแหละ ทำงานค่ะ พี่มิ้นทำงาน ใช่ค่ะพาเราไม่ได้ พาชมบ้านหน่อย เดี๋ยวจะโดนพี่มิ้นด่าดิ อยู่นิ่งๆไม่พอพาชมบ้านอีก
ไปอย่างเงี้ยตู้เย็นไปไว้ตรงนั้น มันจะเปิดบัตรได้เนี่ยตู้เย็นตรงนี้เนี่ย มันแคบเนี่ยก็ว่าแล้วถ้าเอา ซุกเข้าไปปั๊บมันจะเปิดมาได้ไง
น้องเจนสวัสดีค่ะ น้องเจนเป็นยังไงบ้าง ดีกันหรือยังเนี่ย
เออ เวลาเราจะทำความสะอาดเราจะทำมาได้
พี่มินกลับมาประมาณ10โมง11โมงหรือไม่ก็บ่ายโมงประมาณนี้
แต่ไปอ่ะแม่กลัวเหรอ คนมันยังไม่กลับ มีแกอยู่ กลัว ไฟ ไม่ไหวนะ บอกความแกไอ้ก็ปุ่มเมียให้ไปหาแล้วบอก
อันนี้ทำอะไรเหรอคะ
ฮะ
จะทำอะไรเหรอ
มาทำไม่รู้ว่าจะย้ายตู้เย็น
อ๋อ จะย้ายตู้ เห็นต่อไฟก็เลยงงว่าทำอะไร
ต่อไฟซักผ้า
งงค่ะ งง ก็คล้ายๆภาษาบ้านเราแหละ ไม่คล้ายเลย ภาษาเหนือ แม่พูดเร็วมาก วุ้นแปลภาษาหน่อย <laughs> สวัสดีจากศรีสะเกษ โอ้โอ้ อยู่ศรีสะเกษเหรอคะเนี่ย สวัสดีกำแพงค่ะ <laughs> ไปกินข้าวก่อนดีกว่า ไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่ ตอนแรกว่าจะแอบเอาครีมมาขายนะเนี่ย เพราะว่าพี่มิ้นไม่อยู่เลยจะทำยอดคนเดียว เก๋ๆ แล้วก็เซ็นลายเซ็นคนเดียว แล้วเราก็เขียนนู่นเขียนนี่ของเราคนเดียวเก๋ๆ 10 หลอด <laughs> ทำยอด10 หลอด ยังไม่มีของขวัญให้มิลันเลยอ่ะ เราจะต้องหาของขวัญ เครียดว่ะ
ตู้น้อยสู้มาหม่อมตู้
เราจะต้องหาเงินไปซื้อของขวัญนะเนี่ย
ตู้น้อย
ไปซื้อ10 หลอดนะ10 หลอดแล้วไปค่าของขวัญให้มิลัน มูลค่า10 หลอดเป็นเงินเท่าไหร่วะ290 บาทคูณ10ดิ ยี่คูณ10ดิ แค่ 2,900 เองเหรอโอเคของขวัญมิลันปีนี้ 2,900 โหไอโฟนก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย มันไม่ได้ไง ครีม10 หลอด ครีม10 หลอดก็เท่านั้นแหละแค่ยอดแค่นั้นแหละอยาก <laughs> ของขวัญมิลันมูลค่า 2,900 บาทนะคะปีนี้ <laughs> มากัน2 คนค่ะเพราะว่าปันขับรถคนเดียวไม่ได้ ปันจะต้องให้น้องเป็นคนขับรถให้ เดี๋ยวแม่จะดูเอา เดี๋ยวแม่ส้มเป็นห่วงไม่อยากให้แม่เป็นห่วง
ตู้ใหญ่มันมีกลุ่มมันไว้นี่ไม่ได้หรอกแต่แพ้
ใช่ คุณยี่ทำสัญญากับพี่แล้วคุณยี่ก็เลยจะต้องมาเพราะว่าถ้าคุณยี่ผิดสัญญาคุณยี่โดนหัก 10%
ได้หน่อยอย่างไม่ได้ ไว้ด้านหน่อยอะ มันเปลี่ยนแผนนั่นเลยดู
ไม่มีของขวัญจริงๆปีเนี้ย
กลุ่มมันขึ้นนี่เนี่ย
เออ
ไม่ถูกหวยค่ะซื้อ37 ออก 36
ก่อนจะไว้ในให้เลย
พี่มิ้นบอกให้ซื้อรถทะเบียนเราเธอไปซื้ออะไร37คุณยี่น่ารัก จริงๆอ่ะบังคับให้น้องมาเองแหละเพราะว่าจริงๆน้องมีนัดกับฝั่ง เขาเรียกอะไร ฝั่งเพื่อนเขาอะ แต่พี่ปันไปดึงเขามา ค่าตัวแพงด้วยคุณยี่อะกว่าจะมาได้อะโอ้ย เนี่ยต้องขายครีมให้ค่าตัวคุณยี่อีกนะเนี่ย <laughs> คุณยี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องใหม่ค่ะ ใช่ไหมอะเรียกไปก่อนไม่รู้ถูกไม่ถูก อิจฉาคุณยี่ได้ขับรถไปกำแพงดูหน้าคุณยี่ด้วยหน้าแบบไม่ได้บอกว่าอยากจะมาเลยนะพี่ผมมาโดนบังคับมานะพี่ จริงๆผมจะต้องไปเที่ยวกับสาวพี่เอาผมมาทำไม อย่างเงี้ยคุณยี่อะ อย่าไปอิจฉาคุณยี่เลยค่ะ <laughs> แล้วจะรู้ว่าคุณยี่ ยังแบบอิจฉาคนอื่นเลยค่ะ <laughs> ผมก็มีนัดกับสาวเดี๋ยวพี่ ไม่ได้นะไม่ได้ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนละกันนะคะตอนนี้กำลังจะทำบ้านกันแล้ว <laughs> ไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ
กินแหนมเนืองไหม พี่ได้กินแหนมเนือง
แล้วแม่ทำอะไรกิน
ต้มไก่
แล้วแม่ทำอะไรกิน
ต้มไก่
อ๋อได้หมดอ่ะ คุณยี่ดูแลคุณปันดีๆนะ ไม่งั้นน่ะคุณปันไม่จ่ายค่าตัวคุณยี่แล้วคุณปันให้คุณยี่กลับเอง <laughs> คุณยี่ก็อยู่กับพ่อกับแม่ไป
ไม่ผมยี่
เออ คุณยี่ไปเตรียมอาหารให้ <laughs> น่ารักมาก ดูแลตัวเองกันด้วยนะเป็นห่วงทุกคนเลยตอนเนี้ย เป็นห่วงทุกๆคนเลยนะคะดูแลตัวเองเที่ยวก็ save ตัวเองบ้างนะคะ คุณฟิล์มนี่สายเปย์มากเลยคุณฟิล์มรวยอะไรมาเนี่ยคุณฟิล์มเปย์เก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้แปลกๆนะเนี่ย ทำไมเปย์เก่งอย่างนี้ <laughs> ใช่ค่ะพอดี คุณยี่มีนัดกับคุณพ่อว่าจะต้องช่วยทำงาน เอาคืนมาให้ผมด้วยนะ ไม่คืนหรอก ฉันเห็นแกได้ไวน์ด้วยเมื่อคืนน่ะ โหนี่แบบเฮ้ย ทำไมนะทำไมน้องฟิล์มได้ไวน์นะ น้องปันไม่เห็นได้เลยนะน้องปันได้องุ่น <laughs> อย่างวะ แต่ก็กินไม่เป็นหรอกค่ะ <laughs> กินกับเขาไม่เป็นหรอกค่ะไวน์เวยเนี่ย ล้างคอเลยนะถ้าพี่ไม่เมาห้ามนอนนะ <laughs> กินไม่เป็น พี่ทำสีผมใหม่ด้วยปันเห็น ทำสีผมใหม่ด้วยปันเห็นยัง ใครเหรอน้องฟิล์มเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ก็ไม่คิดว่าเป็นฟิล์มหรอก นี่ก็ยังบอกเฮ้ยตกใจคิดว่าคนนี้เหมือนฟิล์มเลยเธอว่าไหมให้พี่มินดูเออเราก็ว่าเหมือนฟิล์มเลยยี่ก็เอาพี่ก็ฟิล์มดิอ้าวเหรอ <laughs> จำไม่ได้ พี่กังต้องปอกให้ดูแล้ว ว่าไปว่าไป ห้ามเมาทำไม่เป็นนะคะกินอะไรกินไม่เป็น ของฝากด้วย <laughs> ตอนมานี่ขนผลไม้มาให้แม่เยอะมากค่ะ ขอบคุณพี่กุ้งนะคะ ที่ส่งผลไม้มาให้ปันแล้วก็มาฝากแม่ด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่เปิ้ลที่มีของขวัญมาให้ปันด้วย แล้วให้มาแกะพร้อมมิลัน แต่ยังไม่ได้แกะเลย ขอบคุณ พี่อย่างนะ ขอบคุณ น้องปาล์มขอบคุณ น้องกัมพูชา ขอบคุณ แหนมเนือง แหนมเนียง แหนมเนือง <laughs> อีกแล้วอ่ะ มีปัญหาอีกแล้วอ่ะ ด้วยนะคะ ของพี่กิตใช่ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ มีใครอีกที่ยังไม่เอ่ยชื่อ ไม่เอ่ยถึง อยากตกใจของนะ <laughs> ตื่นเต้นเลย น้องกัมพูชา ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ ก็เขาบอกว่าจากกัมพูชา กัมพูชา กัมพูชา ไหนแหนม เนืองอีกรอบสิ พี่แหม่มไง พี่แหม่ม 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 ระลึกชาติก่อน ใครส่งอะไรมาให้ปันมั่งเนี่ย ถึงมือปันไหมเนี่ย ถึงมือปันหรือเปล่า ยาเภสัช ยา ทำไมปันยังไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ยังไม่ได้จริงๆค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ หรือว่าได้มานานแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้ ที่เราคุยกันล่าสุดใช่ไหม ยังไม่ได้ค่ะ เหลือกล่องไหนที่ยังไม่ได้แกะปะวะ เฮ้ย ตอนก่อนที่ปันจะมาเนี่ย ปันแกะแล้วนะ ปันแกะหมดแล้วนะ พี่อิ๋ว พี่อิ๋ว ขอบคุณพี่อิ๋วด้วยนะคะ ที่ส่งช่อดอกไม้มาให้นะคะ น่าจะยังไม่ได้ พี่ไม่มีอะไรให้ มีแต่ใจ แค่ใจก็พอค่ะ เอาพวกหนูไปกินข้าวด้วย จะบ้าเหรอ?